สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆขึ้นรถไปกับรถเทศบาลนะครับ ไปเก็บขยะตามหมู่บ้านครับ จากนั้นก็มาดูว่าขยะเหล่านี้ไปทิ้งที่ไหนมีปริมาณรวมกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับจะพาไปดูครับ
มีขยะให้เก็บไหมนะครับ อันนี้นะนี่ครับเขาก็จะ ขนขยะมานะครับเราจะไปทิ้งเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าทิ้งที่ไหนนะครับ
คลิปนี้นั้นถ่ายเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีโอกาสได้กลับบ้านช่วงสงกรานต์ เพื่อนนะครับเป็นคนขับรถเทศบาลเก็บขยะตามหมู่บ้านชวนผมว่า ไปนั่งรถเล่นด้วยกันไหมครับผมก็หลงมานั่งรถกับเขานะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศการทำงานของเพื่อนนะครับมาฝากเพื่อนๆนะฮะ
นี่ก็มีเก็บอีกเหรอ
ได้ดูบรรยากาศของบ้านไร่บ้านนาเรานะครับวิ่งเก็บขยะแต่ละหมู่บ้านเพื่อนำไปทิ้งในตัวเมืองให้
แถวนี้ก็มีเหรอ ตามวัด ว่าไปบ้านตรง เลยหน้าบ้าน
ตำบลของเรานั้นสะอาดยิ่งขึ้นนะครับ
ไปเรื่อยๆนะ นี่นะคือโชเฟอร์ก็จะทำงานทุกวันนะ ก็แยกเก็บยังไงนะ
อังคารพุธศุกร์เอ้ยอังคารพุธพฤหัส
มีกี่หมู่บ้านทั้งหมด ทำงานอังคารพุธพฤหัส ก็จะไม่ได้ทั้งทั้งหมดนะ อย่างอังคารก็ประมาณสามบ้านนะครับในตำบลสี่บ้าน วันละสามสี่บ้านนะอาทิตย์หนึ่งก็จะไปเก็บทุกบ้านนะครับแต่ว่า หมู่บ้านละอาทิตย์ เอ้ยอาทิตย์ละหนึ่งวันของหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเค เรียกมีขยะไหมครับ นี่นะครับบรรยากาศดีนะครับบ้านเราบ้านนอกคอกนาเรานะครับ ก็ทุกวันนี้เป็นเทศบาลนะก็จะมีเนี่ยครับสวัสดิการ ให้กับชาวบ้านนะครับ มีทีมงานไปนะครับ ไปไหนต่อครับทีนี้
นนสอน
นนสวรรค์ บรรยากาศดีนะเช้าๆฝนตกเมื่อวาน โอ้นี่กิ่งมงกิ่งไม้นี่ไม่สนเลยนะ
เพิ่งเพิ่งหักมั้ง
นี่ครับก็จะมีชาวบ้านนะฮะพี่น้องบ้านเราก็ถือขยะมารอ เราก็ได้บุญด้วยนะได้บริการประชาชนนะ ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นนะครับ วันไหนไม่มาก็โทรตามไหม โทรตาม ลูกสาวบ้านไหนสวยก็รู้หมดนะ
สาวนอนตื่นสวย
สาวนอนตื่นสวยไม่ได้พอเขา
บ่ได้พอ
อันนี้ออกมาแล้ว ไม่มีค่าบริการเขาคิดเดือนเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทต่อเดือนก็ไม่แพงนะ ดีกว่าไปเผาเองอะไรเองนะเกิดมลพิษอีกนะ
ครับ
ไปครับต่อไปเราไปบ้านอื่นต่อนะครับ บ้านโนนสวรรค์นะครับบ้านนี้ โอ้นี่เขาไม่ใส่ถุงไม่ให้เลยบ้านนี้
มีถังด้วย
ยกถังไปเลยไหมหรือว่าไง
เท
โอ้ยกถังเทเหรอ อืม กลางแล้ววันนี้สิบห้าแล้ว เงินที่เก็บนี่เก็บยังไงครับทุกเดือนหรือว่าเราไปเก็บเองเขาไปส่งที่ไหน
ไปเก็บเองขอเก็บเอง
เก็บเองตามบ้านเลย ต้องแจ้งเขาก่อนไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไอ้
เก็บยากไหม
ก็ บันจื้อแนวเนี่ยไม่เจอ
แล้วแต่บ้านเนาะ แล้วแต่หลัง อ๋อ คือเขาไม่อยู่บ้านที่มันยากเนี่ย
เออ
อ๋อ ไม่บอกเขาล่วงหน้า มันมีบ้านเข้าร่วมทุกบ้านไหมหรือว่าบางบ้านก็ไม่เข้า
มันก็แล้วแต่สมัครใจ
อ๋อเขาบางบ้านก็ไม่เข้าก็ได้นะแล้วแต่เขา เขาเต็มใจจะทิ้งเองเงี้ยก็แล้วแต่เขา มีไหมคนที่ทิ้งเอง
เขาจัดเก็บเองเขาแบบบ่ มาถิ่มเลย
มา เอาขยะเขาไม่เยอะนะจะไปเสียทำไมยี่สิบบาทใช่ไหม เพื่อนผมชื่อหน่อยครับหน่อยบอกว่า บางบ้านก็เข้าร่วมนะครับบางบ้าน ถ้าจัดการขยะได้เองก็ไม่เข้าร่วมครับแล้วแต่ความสมัครใจนะครับ มีไหมบางวันที่ลืมเก็บไม่ครบอย่างเงี้ย ทิ้งไว้บ้านสองบ้านนี้ทำยังไง
สมมติมาเก็บตกให้เป็น
เก็บตกเหมือนเดิมใช่ไหม วันหลังอย่างนี้นะ <laughs> วันนี้ไม่มีครับทีมงานบอกไปรอเลยเหรอ โอ้ ลูกพี่ก็ หลงหลงลืมลืมนะช่วงนี้ เมื่อเก็บขยะตามหมู่บ้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้า เข้าสู่ตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ เพื่อนำขยะไปทิ้ง ในจุดทิ้งขยะที่จังหวัดเขาจัดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชม
เข้าบ่อ
นี่นะครับ จะนำพาทุกท่านไปที่บ่อแล้ว บ้านหนองสาดนะครับ อำเภอหนองครก จังหวัดศรีสะเกษ
ตำบลตำบล
พอตำบลหนองครก โอ้อำเภอมาได้ไงเนี่ยสมองไปหมดแล้ว
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับ ก็เขาก็จะมีการฝังกลบนะครับ ขยะไม่มีการเผานะฝังกลบดิน เรากำลังมุ่งหน้าไปที่โรงทิ้งขยะนะครับ ซึ่งก็ห่างจากชุมชนพอสมควรนะครับ หลายอำเภอครับมาทิ้งที่นี่นะครับ ที่ที่ทิ้งขยะของตำบลหนองครกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันครับ ก็มากินเศษขยะเศษอะไรมันนะ นี่คือจุดอะไรเนี่ย
ชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนัก ไม่มีตัวชั่งเลย
ร้านรถตีครับ เนี่ยถ้าขึ้นบ่อบ่ได้ไม่เท่นี่ แต่แป๊บเดียวก็เต็มแล้วเว้ย
เราจะเทลงเลยนะนี่คือขยะนะ ของศรีสะเกษ
ก็นี่เลยฮะขึ้นบ่ เหี่ยวกันเนี่ย สต็อปกันเนี่ยเหี่ยว
คนที่เขามาเก็บขยะนี่เขามาเองเหรอหรือว่าไงเขามาคัดแยก
แยก มีบอกสินค้า
โอ้มีนี่นะ มีคนมานอนรออยู่เหมือนกันนะ ขึ้นไปแล้วครับตรงนี้ขึ้นไปบนเนินขยะนะครับ ก็คือมีฝนตกนะครับ เสี่ยงต่อการติดลมเหมือนกันนะ นี่ก็จะมีคนเข้ามาคัดแยกขยะนะเข้ามานอนรอเลยนะพวกนี้ มานอนรอเลย ตรงนี้ก็จะดูถ้ามีทรัพย์สินมีค่าติดมาหรือเปล่านะ ในคลิปนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ จุดประสงค์ที่อยากให้เห็นก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆนั้นช่วยกันลดปริมาณขยะนะครับ ขยะที่เราเก็บมาแต่ละบ้านเล็กน้อยก็จริงนะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลครับ แต่เมื่อมารวมกันแล้วครับ มันเป็นปริมาณขยะที่มหาศาลนะครับ หากเราช่วยกันได้ครับ สิ่งไหนรีไซเคิลได้ก็นำกลับมารีไซเคิลใช้ใหม่นะครับ เพื่อช่วยลดโลกช่วยรักษาโลกด้วยนะครับ หมายถึงโลกลอลิงนะครับ ทุกวันนี้โลกก็ร้อนโลกก็ป่วย พอสมควรแล้วนะครับ หากเราช่วยกันคนละไม้ละมือทำให้โลกเรากลับมาเป็นสีเขียวสดชื่นแจ่มใสเหมือนเดิมครับ หัวใจมีตีน Ontheway ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ